ครับการซ้อมวันนี้ก็อย่างที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับของเหตุการณ์ต่อเนื่องเนี่ย ทางเราก็ให้ความสำคัญนะเห็นความสำคัญถึงการช่วยเหลือชีวิตนะครับเมื่อเกิดอาการอุบัติเหตุนะครับการซ้อมเนี่ยปกติเรามีการซ้อมกันประจำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเป็นการซ้อมณที่ตั้งครั้งนี้ก็คือเรามาซ้อมในภาคทะเลนะครับโดยมีการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย การปฏิบัติเนี่ยการซ้อมเนี่ยคือเพื่อให้การปฏิบัติเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับยิ่งซ้อม ให้เหมือนจริงและนำที่ การซ้อมเนี่ยไปปฏิบัตินะครับการปฏิบัติเนี่ยจะได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเราคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับของผู้ประสบเหตุในการช่วยชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนต่างๆเนี่ยต้องถูกต้องนะครับแล้วก็ จะต้องไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็ แผนเราได้มีเราได้มีการตลอดและมีการปรับปรุงเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คือมีการทบทวนเป็นการทบทวนการปฏิบัติด้วยนะครับเพื่ออย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือเพื่อการช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุนะครับ
อย่างในส่วนของการซ้อมวันนี้เป็นเป็นเป็นเหตุอะไรฮะเครื่องบินตกหรือว่าเรือล่มฮะ
เป็น อากาศยานอุบัติเหตุครับโดยที่ เอ่อเรา simulate เครื่องที่เครื่องที่ใช้ในกรมบินเป็นเครื่อง เอ ยู ยี่สิบสาม นะครับนักบินสองท่านและผู้โดยสารสี่ท่านนะครับ เอ่อซึ่ง พูดตรงนี้ก็คือเราเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้มาแล้วนะครับแล้วเราก็นำแผนตรงนี้ นำไปใช้นะครับแล้วก็อย่างที่อย่างที่เรียนคืออันนี้เป็นการทบทวนนะเพื่อป้องกันอย่างน้อยอุบัติเหตุเราป้องกันไม่ได้แต่เราสามารถช่วยชีวิตเพิ่มอัตราการเสียลดอัตราการเสียชีวิตลงได้นะครับ
ในส่วนของอากาศยานที่ตกนี่คือเป็นของทางกองบินอย่างเดียวหรือว่าเราซ้อมแผนเพื่อรองรับเหตุการณ์พวก เครื่องบินพาณิชย์ด้วยหรือเปล่า
ขั้นแรกเลยก็คือเราเนื่องจากกรมบินเราเป็นกรมบินที่ติดทะเลนะครับอากาศยานของเราอ่ะมีโอกาสที่จะซึ่งเคยเกิดมาแล้วมีโอกาสที่จะประสบเหตุในทะเลตอนนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ เอ่อเพิ่มเพิ่มเพิ่มวงรอบแล้วก็เพิ่มข้อมูลในการที่อากาศยานของเอกชนหรือหน่วยงานของรัฐอย่างอื่นด้วย ถ้าเกิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราได้เคยมีการซ้อมแต่เราซ้อมในกรมบินนะครับเป็นเครื่องอากาศยานแบบอื่นๆที่ที่มาลงณกรมบินเราแล้วก็ใช้อากาศยานที่เขามามาลงที่สนามบินเนี่ยใช้ในการซ้อมให้ เจ้าหน้าที่ของเราได้รู้ขั้นตอนการปฏิบัติของอากาศยานหลายๆแบบครับ
ทีนี้อย่างในส่วนของการบูรณาการนี่วันนี้มีกี่หน่วยครับ
โอ้นี่ค่อนข้างเยอะเราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลยครับ เอ่อทั้งของจังหวัดเองของของพี่ฐานเรือที่เป็นศรชลนะครับหน่วยหนึ่งนะครับแล้วก็มีของสปช นะครับที่มาสังเกตการณ์ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยถ้าเกิดเรามีการซ้อมอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยผมถือว่าเป็นโอกาสดีเลยแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติในอนาคตได้ดีครับ
อย่างในส่วนของการแนวทางการช่วยเหลือนี่แบ่งแยกกันยังไงในส่วนของอ่าแต่ละผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตเลย
คือจริงอ่ะการปฏิบัติเนี่ยคือเราจะใช้ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์กับเอ่ออากาศยานที่เป็นของทอเนี่ย ก็กองบินเนี่ยจะเป็น จะเป็นผู้บังคับบัญชาในพื้นที่นะครับลงไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอไปช่วยผู้ประสบเหตุมาแล้วเนี่ยก็จะมีการคัดแยกเบื้องต้นเนี่ยที่เรือช่วยชีวิตนะครับจะบอกอาการแล้วจะมีวิทยุบอกมาให้ทางคุณหมอทางทางที่อยู่ภาคพื้นเนี่ยเตรียมรับหลังจากนั้นพอช่วยผู้ประสบเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยทางคุณหมอจะเป็นคนสกรีนว่าอาการอยู่ในขั้น เขียวนี่คือปลอดภัยเหลืองก็บาดเจ็บเล็กน้อยขั้นแดงก็บาดเจ็บสาหัสแล้วถึงขั้นผู้เสียชีวิตเลยฮะ
ในส่วนวันนี้เห็นมีการใช้เครื่องบินบินลาดตระเวนด้วย ตรงนี้มันยังไงครับดู
อ๋อผลการเก็บภาพผ่านระบบ วิดีโอ Data Link นะครับเพราะว่าเครื่อง Peacemaker เราเนี่ยเครื่อง เอ ยี่สิบสาม เนี่ยมันจะมีกล้อง FLIR ที่ติดตั้งอยู่บนอากาศยานนะครับก็เราก็ใช้ ภาพจากกล้อง FLIR เนี่ยถ่ายทอดลงมาเป็นเป็น real time ถ่ายทอดลงมาที่สถานีภาคพื้นเพื่อให้เราได้เห็นการปฏิบัติโดยรอบครับผม
รวมถึงตำแหน่งพิกัดจุดเกิดเหตุเลย
ครับเราสามารถบอกได้ถึงถึงพิกัดที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุช่วยครับช่วยให้การเข้าถึงตำแหน่งได้เร็วขึ้นครับผม
ปีหนึ่งมีซ้อมกี่ครั้ง
จริงๆอ่ะปีหนึ่งมันประมาณเราวางแผนไว้ประมาณหนึ่งครั้งแต่นี้เราอยากจะเพิ่มวงรอบ อย่างน้อยเป็นปีละสองครั้งไงครับแต่ว่าทีนี้ในในส่วนเราเองก็มีอยู่แล้วแต่นี้ถ้าเกิดว่าจะมีการร่วมมือกันทุกภาคส่วนอย่างเงี้ย เอ่อถ้าเกิดว่ายิ่งได้จำนวนการซ้อมที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่า ยินดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับผลการปฏิบัติ
ถ้าถามตัวผมเองเนี่ยผมพอใจมากครับ ได้เห็นความกระตือรือร้นของทุกส่วนเลยนอกจากในส่วนกองบินเองแล้วก็ในส่วนต่างๆนะเห็นความกระตือรือร้นของเจ้าที่ความพร้อมแล้วก็ เอ่อ ก็เรียกอะไรความร่วมมือนะครับซึ่งผมเชื่อว่า เป็นเป็นสัญญาณดีนะครับ
ก็ทุกหน่วยเข้าหากันได้ดี
ครับผมเราคือ ด้านนิรภัยการบินเรามีการคุยกันตลอดนะครับมีมีน้องนิรภัยน้องพีทเนี่ยจะจะจะติดต่อกับหน่วยภายนอกตลอดมีการวางแผนอย่างการซ้อมครั้งนี้ก็มีการประชุมเตรียมการมีการวางแผนล่วงหน้าครับ เราแต่ละครั้งเนี่ยคือเรามันใช้ทรัพยากรเยอะมากเราอยากจะให้ ผลการปฏิบัติเนี่ยออกมาดีนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมาปฏิบัติเนี่ยเราต้องมีการวางแผนสร้างความเข้าใจกันก่อนครับผมร่วมมือกันซ้อมนะครับการซ้อมก็เพื่อนำไปปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุจริงนะครับ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องนำไปใช้เนี่ย ก็จะ ดำเนินการหรือปฏิบัติตามที่เราได้ซ้อมกันมานะครับการซ้อมเนี่ยถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วหลังจากการซ้อมแล้วเนี่ยถ้าใครมี ข้อขัดข้องหรือว่าข้อเสนอแนะข้อแนะนำอะไรก็พูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะได้เวลาปฏิบัติจริงเนี่ยเราจะได้ปฏิบัติได้อย่างราบรื่นนะครับสามารถช่วยชีวิตสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของชีวิตของนักบินหรือผู้ประสบภัยนะครับ
ครับขอขอกองบินห้าครับกองบินห้า เอ๊เหนื่อยกันแล้วใช่ไหมครับ